สวัสดีน้องชายทุกคนกันด้วยนะครับก็ต่อจากคลิปที่แล้วที่เราได้ตัวรับอ่ะมันคือเดียโบเนาะใช่ไหมเดียโบปะน่าจะใช่นะเรื่องสลามนะครับถ้าผิดขอโทษด้วยนะทุกคนโอเควันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มอ่าเขาเรียกว่าตู้แล้วกัน Exclusive with อ่าถูกปะวะก็ตัวนี้นะ ศูนย์จุดหนึ่ง หายากสุดไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าผมจะเสีย หนึ่งหมื่น Robux นะทุกคนมามาดูดีกว่าว่า หนึ่งหมื่น Robux เนี่ยพี่จะได้กันหรือเปล่าก็ถ้าคลิปนี้ไม่ได้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้าคลิปนี้นะขอไลค์เยอะหน่อยเพราะว่ามันใช้งบ <laughs> ใช้งบเยอะนะเป็น Robux เนี่ยคือมันใช้เยอะถ้าคลิปนี้เกินสามร้อยไลค์ถ้าไม่ได้อีกนะผมจัดอีก สองหมื่น Robux จริงถ้าไม่ได้งั้นก็จัดเลยแล้วกันนะครับผมไปหมื่น Robux ไม่อยากกดเลยว่ะทุกคนแม่งคือมันเยอะอะ เก้าเก้า Robux ทำไมต้องเป็นเลขเก้าด้วยวะเอาช่างมันไป oh my god ห้าสิบอันคือตอนนี้ผมมีน้ำยาอยู่ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันช่วยหรือเปล่าแต่ก็ไปทีเผลอเกลือปะอันนี้คือเกลือละ อ่าใช่น่าจะเกลือ เกลือส่วนนี้คือเกลือนะครับ อุ้ยเดี๋ยว ผมแดงโหได้เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไอ้สองตัวนี้นี่ feel แบบตัวลับกับ mythic โห ทุกคนครับเมื่อกี้โคตรเกลือเฮ้ยเกลือเกินทุกคนเมื่อกี้ ก็ทีเผยอีกสักทีนึง ไปไปเบ๊บอุ้ยใช้นี่ว่ะ เดี๋ยวอยู่ อุ้ยมาแล้วตัวหนึ่งครับปั๊บ อุ้ยมาแล้วตัวนี้อันนี้นี่ อ่า ศูนย์จุดเจ็ด นะครับมาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงทุกคน ศูนย์จุดเจ็ด ผมขอเก็บก่อนนะครับว่าไอ้พวกนี้เก็บก่อนโหลดปะกดโหลดโหลดอ่ะโหลดโอเค นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมมาไล่เลยนี่ตัวทำอุ้ยฮะทุกคนพี่ได้ shiny อ๋อแล้วเป็นตัวผมแดงเฉยๆไปไปเวอร์ไปเวอร์ทำไมวะเนี่ยแป๊บนึง นี่ตัวนี้ป้าที่มันแพงๆมันดูยังไงวะดูไม่ออกตัวนี้ป้าเนี่ยน่าจะตัวนี้แหละเอาตัวนี้นะตัวหนึ่ง อ๋อ shiny อ๋อตัวธรรมดาเฮ้ยมันมีเอฟเฟกต์หมดเลยนะเนี่ยใส่เอฟเฟกต์ก่อนเอฟเฟกต์ก็จะประมาณนี้นะมีปืนนะครับใส่เสื้อผ้าก่อนนะใส่เสื้อผ้าก่อน นี่ใส่เสื้อผ้าก่อน นี่ครับใส่เสื้อผ้าเท่ไหมทุกคนอุ้ยเฟี้ยวนะเนี่ย <laughs> คือตัวนี้ใช่ไหมอ่ะเราได้ตัว ศูนย์จุดเจ็ด มาแล้วนะหนึ่งตัวนะทุกคนโอเค แล้วก็ได้ตัว shiny มาตัวหนึ่ง shiny ตัวหนึ่งผมอยากรู้ว่า shiny กับไม่ shiny มันต่างกันแค่ไหนผมขอลองนะทุกคนอ่าลองลองลองก่อนลองก่อน อ่าตัวนี้เป็นไงวะ ถือปืนอุ้ยเท่เท่นะ ถือปืนเท่นะเนี่ยยิงได้ปะโอ้ยิงไม่ได้ลองอันนี้ลองนี้ลองลองนี้ต่อนะถือดาบโอ้โห ฮะ ดาบล่องหนเหรอวะทุกคน ดาบล่องหนนี่ว่ะ เสื้อเสื้อเสื้อ นี่อุ้ยอันนี้เท่ทุกคน เท่จัด อันนี้เท่นี่เท่เดี๋ยวจะลองแบบว่าไม่ใช่ shiny นะเอาลองอันนี้คือไม่ใช่ shiny นะครับแตกต่างกันปะอ๋อชุดสีแดง เมื่อกี้เท่กว่า จริงเอาลองลองอันนี้ดิ อ้าวคืออะไรล่องหนวะ เอาลองอันนี้อันต่อไปถือปืน ปืนถือเหมือนกันเลยนะครับอันนี้ใช้นี่ก็ถือเหมือนกันน่าจะเป็นแค่เสื้อปะอันนี้เสื้อ มีปีกอุ้ยผ้าคลุมเท่เนี่ยอันนี้อันนี้ธรรมดา โอ้อันนี้สำหรับผมผู้หญิงน่าจะชอบแต่ว่าผมชอบอันนี้เท่เอ้ยอันนี้เท่อันนี้เท่ครับเนี่ยอันเนี้ยเท่มากโอเคเดี๋ยวเราเปิดต่อนะทุกคนตอนนี้เหลืออีกสามสิบนะครับก็หวังว่าจะได้ ศูนย์จุดหนึ่ง สักตัวหนึ่งคำขำไปที่หนึ่งไป ไปครับ ไปครับ ไป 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 โห เดี๋ยว ท้อทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวมา ท้อว่ะวันนี้มันวันอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมานะทุกคนมา พี่มานะนะครับก็ ถ้าจะให้ตัวซ้ำอ่ะ ไม่ต้องเอาไชนี่มานะ โอ้โห สามสิบรอบนะครับก็ sell ได้ปะตัวเท่าไหร่ตัวละสามพันจะเราจะ sell ทำไมไฮบริดนะไฮบริดนะเดี๋ยวต้องรีวิวด้วยนะว่าไอ้ตัวพวกเนี้ยมันตึงแค่ไหนไปกันต่อครับผมไม่หวังอะไรนะตอนนี้คือรู้สึกว่ามันเกลือ เอาให้หมดเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องรีวิวอีกนะทุกคนเนาะหมื่น Robux อุ้ย ไปกันต่อครับหมดละ หมดแล้วเรียบร้อย ไม่ได้ครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ไม่ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง ทุกคนไม่ได้ เหลือแล้วเหลือ Robux เท่าไหร่เนี่ย ดูกัน หมดแล้วนะครับเหลือแค่ สองพัน ป่ะใช่ไหมเหลือ สองพันสามร้อย กว่า Robux ใช่ป่าวะไม่รู้อะเหลือเหลือไม่เยอะนะทุกคนก็เดี๋ยวผมจะรีวิวนะก็เราได้มาทั้งหมดสามตัวหนึ่ง สอง สามนะตัวนี้ไม่ได้นะ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้นะครับเกินสามร้อยไลค์นะเดี๋ยวพี่จะกลับมาอีก สองหมื่น Robux ก็ประมาณหนึ่งร้อยรอบบ้างเนี่ยร้อยรอบเดี๋ยวจะสุ่มถ้าได้ก็ก็ดีครับถ้าไม่ได้ก็เกลือก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับคลิปนี้อ่ะก็เดี๋ยวจะลงน่าจะลงคลิปนี้ก่อนไหมแล้วค่อยลงอีกคลิปนึงไม่ดิลงพร้อมกันแหละลงตัวลับก่อนแล้วก็ค่อยลงคลิปนี้เพราะว่าถ้าดูคลิปนี้แล้วอ่ะก็จะรู้ว่าพี่ได้ตัวลับไอเดียเดียโบแล้วนะผมอยู่ไหนวะเนี่ยนี่อยู่นี่อยู่นี่ได้แล้วหมดไป สามแสนสามหมื่น นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะรีวิวดีกว่าว่าสามตัวเนี้ยมันโหดมากน้อยแค่ไหนก็เอาตัวเงินไปก่อนนะครับผมจะเอาไปสองตัวเลยแล้วกันนะก็จะมีโบจิกับบูม่านะครับไม่เอาเวลนะขอเวลหนึ่งเลยมันอีโวได้ปะขอดูก่อนนะว่ามันอีโวได้หรือเปล่าผมว่าอีโวได้เกมเซนบอกโอ้โห อือหือเอาเป็นว่าผมรีวิวแบบยังไม่อีโวนะก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะฟาร์มแล้วอีโวเดี๋ยวจะลอง trade ด้วยว่า trade ได้หรือเปล่าเดี๋ยวหมดไปเท่าไหร่หรอพี่สามแสนสามครับน้องน้องชนชนชาติอ่ะถูกปะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง test นะครับว่ามันตึงมากน้อยแค่ไหนนะทุกคนตอนนี้นะครับทรงก็หมดแล้วนี่ skill ก็เป็นการยิงปืนนะครับผมระยะก็ประมาณนี้นะทุกคน damage ร้อยห้าสิบกว่าเอาไป skill ใหม่ครับ Double Energy อ่านไม่ออกครับอันต่อไป Blast เหรอเมื่อกี้อ่านว่า Blast ปะ นี่เป็นการยิงนิดหน่อยนะครับอ่ะต่อไปก็ exploding นะครับ bullet ปั๊บเป็นไงครับ อุ้ย กระสุนกระสุนใหญ่นะอันนี้ต่อไปครับผม Charge Tech Beam เป็นไงครับโอ้โห <laughs> นี่เหมือนสลามเลยก๊อปสลามมาปะเนี่ยคือมันเหมือนตัวริมารุมากนะ skill เนี้ยแต่ริมารุมันเป็นสีเขียวปะจำไม่ผิด skill ใหม่ครับอ่านอ่านชื่อไม่ทันโอ้ เดี๋ยว เฮ้ยถ้าอีโวรับตันจะตึงขนาดไหนวะตัวเนี้ยทุกคน อันนี้เรื่องอะไรผมไม่รู้นะใครรู้คอมเมนต์ได้นะครับเรื่องอะไรเนี่ยอันเนี้ยคอมเมนต์ได้นะ ผมไม่รู้อะ คือเนี้ยโอกาสได้นะทุกคน ศูนย์จุดเจ็ด นะแล้วผมสุ่มไปหมื่น Robux ผมได้มาแค่ตัวเดียวนะตัวเนี้ย แต่ตัวอื่นอาจจะแจกทุกคนแหละคิดว่านะน่าจะแจกคนดูที่เข้ามาดูในไลฟ์สักคนละหนึ่งหรือว่าอย่างเงี้ยว่ากันไป อาจจะแจกแบบคนที่แบบมาดูพี่บ่อยคนที่สมัครสมาชิกอะไรเงี้ยอาจจะแจก skill เทพปะดูดูดูอันนี้อันนี้เวลหนึ่งนะยังไม่ได้ครับ บรีม บีม บาเลต ไคจูโนนี่อันนี้คือไคจูเหรอ อ๋ออนิเมะเหรอคือไคจูใช่ไหมไม่เคยดูอ่ะอ่ะต่อไปตัวละครที่สองนะครับเป็นผู้ชายนะตัวนี้โอกาสได้ก็ลองลงมาจากผู้หญิงคนนี้ครับโอกาสได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ตัว shiny นะครับวางเลย นี่คือตัวเงินเหรอ ไม่น่าใช่ อุ้ย เอ๊ะเดี๋ยวผมเสียวแพ้ว่ะขอวางเอ่อกันไว้ก่อนนะครับคือ damage มันเบานะเพราะมันเวลหนึ่งอ่ะอัพต่อเลยครับ skill ต่อไปนะครับผม Swift Siren Slash นะครับผมอ่านผิดอ่านถูกขอโทษนะไม่ได้เก่ง English นะอุ้ย เอ โอ อี แล้ว ขออีกทีนึง นี่ครับอัพขั้นต่อไปต่อไป Slashing Tornado นะครับเป็นพายุเป็นไงวะ โอ้ยแต่เขาทำสวยมากนะทุกคนดูดินี่ครับ เอาเดี๋ยวนี้ดูแบบใกล้ๆนะทุกคนดูแบบใกล้ๆประมาณนี้ครับทอร์นาโดโอเคขั้นต่อไปครับ อ่านไม่ออกอ่านเอาอ่านเอาทุกคนอ่านเอานะพี่อ่านไม่ออกอ่าอัพตันละ นี่ครับอุ้ยเป็นการระเบิดนะปล่อยเฮ้ย slow เหรอ slow ปะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คิดไปเองตัวต่อไปนะอันนี้ตัวที่ได้ทั่วไปเลยแต่ว่าผมได้ตัว shiny มานะครับก็ได้มาเยอะเลยตัวนี้เป็นตัว shiny เป็นตัวที่แบบยังไงน้องสุ่มก็ได้ตัวเนี้ยพูดตรงๆอ่ะขอขายหมดเลยนะทุกคนพี่ขอขายให้หมดเลยนะเพราะเรารู้แล้วไงว่าแต่ละตัวมัน skill เป็นยังไง เป็นการยิงปืนครับเท่มากแต่ว่ามันมี auto use หมดเลยนะอันเนี้ยเฟี้ยวอ่ะเอาไปอุ้ย ขออีกทีเท่จังอ่ะอยาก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 ลองดูเลยสนุกป่ะเรื่องเนี้ยถ้าใครถ้าใครบอกว่าสนุกเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกได้นะคือพี่ไม่เคยดูนะเรื่องนี้เขาบอกว่าเป็นไคจูอ่ะหมายเลขแปด อัพต่อ อืมอัพต่อครับอีกปะ อือหือ Charge exploding shot ดิเป็นไงวะโอ้คือกว้างกว่าเดิมปะ max แล้วอุ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราดูสิบวิเดี๋ยวเราดูนะสิบวิเป็นไง ก็เสร็จอุ้ย buff บอผมไม่เฮ้ย เนี่ยมันคือ buff อะไร buff ไว้ทุกคนอันนี้คือ buff ใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็น buff นะแต่ผมไม่รู้ว่า buff อะไรใครรู้ที่สามารถคอมเมนต์บอกได้นะทุกคนโอเคคลิปก็รีวิวสามตัวนี้คร่าวๆนะครับก็อาจจะละเอียดมากไม่ละเอียดบ้างนะก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยเอาบัน buff ระยะใช่ไหมโอเคครับทุกคนนี้ก็เป็น buff ระยะนะครับ buff ระยะบวก buff damage ไปเลยที่เฟี้ยวนะอู้กว้างจังวะเนี่ย ประมาณนั้นทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าคลิปนี้เกินสามร้อยไลค์เดี๋ยวผมจะจัดอีก สามหมื่น Robux นะครับมาดูกันว่าพี่จะได้ตัว ศูนย์จุดหนึ่ง เอ้ยไม่ดิ สองหมื่น Robux สามหมื่นไม่ไหวว่ะ สองหมื่น ก่อน สองหมื่น Robux ก็หลายหลายพันบาทนะทุกคนก็เป็นว่าถ้าคลิปนี้เกินสามร้อยไลค์เดี๋ยวจะกลับมาหาตัว ศูนย์จุดหนึ่ง อีกนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า see you ทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วครับน้องชาย